เสน่ห์อะไรในตัวคุณที่มัดใจคนรักนะคะค่ะคุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณหรือว่าครอบครัวของแฟนค่ะคุณเป็นคนที่ลักษณะที่เขาเรียกว่า น่าสนใจนะคะในสื่อโซเชียลหรือเป็นคนมีเสน่ห์ค่ะเป็นคนที่เหมือนดึงดูดคนอื่นได้ทุกคนค่ะแล้วก็มีนิสัยอาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายทอดนะคะชอบถ่ายทอดชอบแบ่งปันค่ะเป็นคนที่ รักการเปลี่ยนแปลงลักษณะเห็นไหมคะเนี่ยจากเล็กไปใหญ่แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าให้เติบโตแต่คุณก็เป็นคนที่มีมุมที่เขาเรียกว่า เข้ากับใครก็เข้าได้นะคะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนมีความสนุกสนานเข้ากับใครได้ เป็นคน ก็เรียกว่า เป็นเหมือนเป็นผู้ให้อยู่เหมือนกันค่ะเพราะเป็น teacher เนาะเป็นครูค่ะแต่เป็นดูเป็นคนกระตือรือร้นนะคะดูเป็นคนที่ ดูสนุกดูเป็นคนร่าเริงกระตือรือร้นเป็นคนที่ ลักษณะคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า มักจะจดจำค่ะจดจำสิ่งดีๆค่ะอย่างเช่น วันเกิดค่ะวันที่เจอกันค่ะวันสำคัญอะไรเนี่ยคุณจะเป็นคนที่จดจำได้เสมอค่ะ หรือคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่เคยรักกันมาแต่สมัยในวัยเด็กก็ได้นะแล้วคุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมค่ะเป็นคนตรงซื่อตรงค่ะเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ